บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ TM แนะนำเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้า ชนิดอัตโนมัติ ใช้สำหรับกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้า กรณีหัวใจหยุดเต้นให้กลับมาทำงานตามปกติ โดยมีระบบวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ พร้อมคำแนะนำขั้นตอนต่างๆ ของการกระตุกหัวใจหรือการทำ CPR เหมาะสำหรับหน่วยงานพยาบาลทั่วไป และการช่วยเหลือผู้ป่วยในยามฉุกเฉิน มีหูหิ้วพร้อมกระเป๋า น้ำหนักเบาไม่เกิน 2.6 กิโลกรัม สามารถแนะนำการใช้งานให้กับผู้ใช้ทั้งแบบเสียงพูด รูปภาพ และข้อความเสียงที่ปรากฏบนหน้าจอ พร้อมระบบการใช้เป็นภาษาไทย สามารถบอกคุณภาพของการทำ CPR ให้มีคุณภาพ โดยจะมีเสียงพูดเตือนให้ทำการกดหน้าอกให้ลึกขึ้นอีก หากการกดหน้าอกยังไม่ลึกดีพอ และหากมีการหยุดทำ CPR ไป 10 วินาที จะมีเสียงเตือนเพื่อให้ทำ CPR ต่อ นอกจากนี้แล้วยังมีการวิเคราะห์อัลกอริทึมทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตาม ECG Guideline ที่สำคัญตัวเครื่องมีสัญลักษณ์เลือกการปล่อยพลังงานสำหรับเด็กและผู้ใหญ่อย่างชัดเจนบนตัวเครื่อง เพื่อปรับพลังงานให้เหมาะสมในการปล่อยสู่ผู้ป่วยอัตโนมัติทั้งเด็กและผู้ใหญ่
โดยตัวเครื่องได้รับมาตรฐาน FDA และ PMA
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ร้าน TM Care Shop โทรศัพท์ 02 933 6119 ต่อ 8101 8102 ติดต่อผ่านช่องทาง Line @TMCareShop และ Facebook Page หรือ www.tmcareshop.com เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา